แสงทองส่องฟ้า คือเวลาสร้างบุญใหญ่ พุทธบุตรร่วมแรงใจ สู่เป้าหมายเป็นหนึ่งเดียวเป็นพระแท้ทั่วแผ่นดิน รับกฐินเดินธุดงค์ เข้าถึงธรรมพุทธองค์ สืบดำรงแผ่นดินไทย
ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย ต้องบวชให้ได้อย่างน้อย1 พรรษา ขอเชิญชายแมนๆทุกท่าน บวชฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย สมัครบวชได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ได้ที่วัดสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี
สิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้ ในจิตใจลูกผู้ชายอย่างฉัน และจะขอทำดีตราบนานเท่านานบวชให้พ่อและให้แม่ชื่นใจ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เราทุกคนเกิดมาไม่ได้ถ้าไม่มีแม่ เพราะเราต้องอาศัยท้องแม่เป็นที่ฟูมฟักร่างกายนานถึง 9 เดือน ซึ่งสิ่งนี้ไม่มีใครทำให้เราแทนแม่ได้ แม่จึงเป็นบุคคลที่สำคัญต่อชีวิตของเรามากที่สุด แม่จึงเป็นทั้งผู้ให้ชีวิต ผู้ให้โอกาสและผู้มีบุญคุณต่อเราอย่างมหาศาล แม่ให้เราขนาดนี้แล้วในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่ง
ก่อนแม่จะหลับตา ลาโลกนี้ไป บวชให้แม่ ได้ไหม
พรรษานี้ บวชทดแทนคุณแม่ได้ไหม พรรษานี้ ทำให้แม่สมหวังได้ไหม ชีวิตเป็นสุขเมื่อได้บวช บวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่อย่างน้อยต้องบวชให้ได้1 พรรษา
บารมี
สนใจติดต่อได้ที่
มาคี ไทย
08 5297 5180
จะรู้ได้
หรือศูนย์อบรมประจำอำเภอ
ว่าทาง
ทั่วประเทศ
แม่นางแดนสวรรค์ สั่งมานฉันกันน้องพี่ เกิดมาสร้างบารมี สามัคคีบวชทั่วไทย ชาวพุทธชายไทย จะรู้ได้ไง มาบวชทันใดละแมนแมนแน่นอนใจกล้าใจแกร่งใจสู้มาก่อนบวช1 พรรษาแน่นอนบวชทั่วไทยทั่วไทย